ต้องเข้ามารถแล้วก็มาเล่นบ้าง
tier สิบนี่น่าจะ ถ้า tier สิบนี่น่าจะแป๊บเดียวได้อะ
แต่ตอนสองจุดศูนย์นี่แตะสองหมื่นอยู่
ไอ้มันก็มันก็หา tier สิบมาให้เราได้เนี่ยมันมันหาแต่สิบเอ็ดล้วนมาให้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
ให้มันประเภทรถพี่เรากดประเภทรถเหมือนกันเฉยๆเลยหาตรงประเภทรถนั่นแหละ
หลัดอยู่สี่ละ
หายังไงไหมเท่าเทียมนะประมาณ
เริ่มระเบิดปะเนี่ย นานแปลกๆวะ
ไม่น่าจะเป็นเพราะรถ
เอ้ยคนอื่นเล่นอยู่เปล่า
เป็นเพราะรถทำให้จับคู่ยาก
เนี่ยหาห้องสี่นาที เล่นสองนาที
โอ้ยตัดอ่ะห้านาทีอ่ะตัด
ห้องนานๆเข้าไปวิ่งไปให้เขายิงตายห่า
เอาสคุมเลย
นั่งรอเพื่อนเล่นอีกเกมยื้ออีกเพื่อนเล่นไปสิบนาทีสิบสี่นาทีเอาเจริญละมึง
หา รอ รอรอห้านาที
<laughs>
ไอ้สองนาทีแตก บูเกินไป
กด กดกดบูทหนึ่งชั่วโมงได้เล่นสามเกมสองเกมสามเกม
เออเฮ้ย
โคไลอะ แต่ไม่ใช่นะแค่ลำอยู่
แล้วเว้ย
เอ๊ะโดนตัดจริง โอ้ห้านาที
นั่นไง
โอ้
ว่า
โอ้โห
โห
ถึงกับตัดเลยเหรอ
เหี้ยโคตรกระจอกอะหาห้องนานกว่าอาร์ตี้
อ่ะลองอีกรอบ รออีกรอบมึง ถ้ารอบนี้โดนตัดอีกก็ต้องคะแล้วแหละ ตาแรกก็ได้นานดีวะ
เมื่อกี้มันเจออะไร
อืมแบ็คลักสองไงแล้วก็ที่แปดศูนย์สาม
เดี๋ยวมันหาศัตรูอยู่ผมกด
แสดงว่า
เมื่อกี้มี
ทีแปดร้อยไป
แสดงว่า
เวทจริงไหม
เติมดีป่ะ
มีดิเวทจริงต้องเจอ
แสดงว่าปัญหา backlog ให้อยู่ มันต้องมี backlog อย่างน้อยสอง
หาชนิดรถพี่
สองสองคันเหรอถึงจะเล่นได้
ตัวเต็บตัวเต็บ
แต่เมื่อกี้มันมี backlog สองคัน
เมื่อกี้มันก็ยังเอาสิบมาให้เราอยู่นะ
กับแปดศูนย์สามอีกคันหนึ่งมัน tier สิบเอ็ดสามคัน นอกนั้นก็ tier สิบ
สามสี่สี่คันให้มาสี่
เออสี่สี่คันรีโหลดได้อยู่
แล้วของเราแม่งเสือกเป็น tier สิบเอ็ดแล้วแบบชนิดรถอย่างนี้ด้วยอ่ะเราต้องหา
แต่ปกติ tier สิบเอ็ดรถหนักมันก็เยอะอยู่นะนะ แต่มันแบ่งอันนี้ด้วยป่ะอะไรนะแบบพวก
โล
ใช่ประเภทประเภทรถอ่ะ
มันหรือเปล่า
สนับสนุนบุกทะลวง
ใช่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 มันหาตรงนั้นแหละมันหาตรงไอ้หาโหมดหานั่นแหละ
ดีดกูออกอีกทีเนี้ย
โอ้มันแยกประเภทรถบุกทะลวง
ใช่มันหาตรงนั้นแหละต้องเอาไอ้ตรงนั้นมาให้มันตรง
ทะลวงซุ่มจุดไอ้
ตอนแรกมันก็ไม่มีนะมันเพิ่งมาใส่ตอน ออนสล็อตสักซีซั่นนี้มั้ง
มันก็มาใส่ตอนภารกิจนี่แหละภารกิจ backlog เนี่ยนะแยกประเภทรถ
แล้วก็นั่นแหละ
ใช่ไหม
tier เก้าก็ล่อไป tier เจ็ดซะยับเลยนั่นนะ
เออ ทำภารกิจมันต้องแยกแยกประเภทรถ
tier เจ็ดแม่งเหวอแดกเลยอ่ะไม่มีปัญญายิงหรอก เจ็ดห้าอย่างนี้เอาลูกทองปลาท้องแม่งยังไม่เข้าเลย
กด tier แปดเจ็ดทีเจ็ด นึกว่า top tier อ๋อมองขึ้นไปข้างบนมี tier เก้าด้วย
กูว่าได้ตัดอีกรอบแน่งานเนี้ย ตัดอีกรอบนึงต้องไปขาคันสายอื่นอีกอะ
จับคู่ไม่ได้เดี๋ยวบอกไม่เท่าเทียม <laughs>
เฮ้ยมันก็เอาแปดศูนย์สามมันคันอื่นมันก็มีไหม
ขออนุญาตกด ที่แปดร้อยเติมแล้วกันครับ
ที่มันประเภทเดียวกันมันก็มีอยู่ไอ้คอน อะไรอะที่คอนนั้นนะ
กิฟฟอนเนี่ยพวกกิฟฟอน
คอนเจ็ดสิบหนึ่งพี่
แบ็คล็อก
ต้องไอ้นั่นแหละ
เอเทสิบเอ็ดนี่มา
แปดศูนย์สามแล้วก็คอนอะไรนั่นอะ โอเพเนอร์น่ะ
จริงมันแยกเป็นประเภทรถหนักรถอันนี้ที่ก็พอละมั้ง
เดี๋ยวได้เจอห้าสิบบีกับเมาส์นั่นนะ
ถ้าจับอะ ถ้าจับมาเป็นหมวดอย่างเงี้ย
ก่อนก็เมื่อก่อนมันก็คิดอย่างนั้นแหละมันก็เลยไปเจอพี่ไม่เห็นเหรอแบบแท้งจากอีกฝั่งหนึ่งเป็นรถสสนับสนุนนะไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เลยนั่นนะ
แต่เมาส์สามคันมันก็ได้แป๊บเดียวได้ โดนดันใส่ทีเดียวอยู่กันไม่ได้
เหมือนเหมือนทีดีพวกทีดี
เออ
ผม
บางกับทีดีหนาอย่างเงี้ย
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งไหมที่มันเอาแบบอเมริกาล้วนไปเจอโซเวียตล้วน
พี่ได้กดออกดิ
แต่ทุกวันนี้ทีดีหนาแม่งก็ไปสไนอยู่นู่น
อ้าว
ข้าง
เปลี่ยน
นั่นมัน
จอนู่น
ตั้งแต่แพทสมัยแพทแรกๆแล้ว มันใส่อยู่แพทเดียวเองมั้งไอ้โหมดนั่นอะ
เปลี่ยนคันเลย <laughs> ย้ายมากับพี่นัท ไปคันเดิม คันเดิมยัง ยังยาวอยู่ก็ต้อง คันเดียวแล้วอันนี้ประเภทเดียวกันปะสองคันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
อ้าวแบ็คล็อกนี่มันถือเป็น นี่สนับสนุนเนาะ
แบ็คล็อกมันน่าจะเหมือนไอ้นั่นอ่ะห้าบีอ่ะ สนับสนุนหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้สนับสนุนมันคือที่แปดศูนย์สาม
อเนกประสงค์หรือเปล่า
อเนกประสงค์น่าจะอเนกประสงค์ใช่ไหม
ใช่มันอยู่ในประสงค์
งั้นก็ไม่ต่างนะพี่พี่ได้กดออก
อืม ถ้าพวกก่อนหนาๆเป็นพวกบุกบุกทะลวง
เดี๋ยวรอนะ สองนาทีสองนาทีสองนาที ได้
พวกคล่องตัวหน่อยก็เป็นสนับสนุนเอ้ยอเนกประสงค์
ไม่มันก็น่าจะติดโลโก้ไว้หน่อยเนาะหน้าเนี้ยหน้าหมวดเนี่ยติดโลโก้ไว้หน่อย
ปืนแม็กสนับสนุน
ลงบอกประเภท
มันงงไหมล่ะว่า ไลโน่มันเป็นสนับสนุนได้ยังไง
แมกกาซีนเนี่ยจ้ะ
เป็นแม็ก
ซี เอส มันเป็นสไนได้ยังไง
เป็นแม็ก
ต้องปืนต้องยิงไกล
พวกปืนแม็กอะ เออปืนแม็กมันตีเป็นสนับสนุนเออสนับสนุนหมด
แบ็คล็อกเนี่ยไม่ใช่แบ็คแม็กหรอวะ
ปืนปืนคมไงเออซีเอสปืนคมไงแล้วเป็น sniper
คมเลย
ๆเปล่ากล่องมันบาง
วงให้ดูหน่อยที่ตอนไหนที่มันคมมา
เออมันมีมันมีแต่ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่
<laughs>
เฮ้ยมันใส่เสถียรดิไปใส่ป้อมกันก็ไปคมดิ เดี๋ยวเล่นจะดูเลยใส่เสถียรไหมเนี่ย ปืนนี่อืมลีโอยังอายอ่ะ
ไม่ใส่เสถียรผมยังไม่ใส่เลยผมใส่พัดลม
ผมเคยอยู่ ผมเคยแบบประชดมันเนี่ยแบบกูไม่ใส่แม่งแล้วเสถียรน่ะเล่นห้องสุ่มอ่ะใส่เอ้ยไม่ใส่
หลังๆเล่นๆไปแม่งเทอร์โบเดถอดเทอร์โบออกอะเอาแม่งเสถียรพัดลมโหลดเลย
ปืนอย่างหมาตอนนั้นต้องไปใส่พัดลมเสถียร
เน้นยิง
เทอร์โบไม่ใส่ด้วย
เน้นยิงเน้นคุมเป้าใช่ไหม
ไม่ได้ห้องสุ่มผมก็ใช้เซตนั้น ไม่ไหวหรอกครับมัน
สองนาทียังไม่ได้คิดดู
มันแรงไอ้เหี้ยเออ เบี้ยวไปไหนก็ไม่รู้ จริงปะเนี่ยมึงเซิร์ฟมันพังปะเนี่ย
ถาม
อะไรมันกีดกันเราว่ะ
แต่ คนคนน่าจะไปเล่น tier tier สิบเป็นหมดอะ
เออ
พอรถมันจะมา
มันก็เจอได้นี่หว่ามันไม่เจอไม่ได้
เอาไงอะ กลับไปสิบเหรอ
ลองกันแบ็คล็อกคันเดียวดิลองกันแบ็คล็อกคันเดียว
ไม่แน่ใจ
ไป tier สิบดีกว่ามั้ง เล่นหรอกชาตินี้ โอ้ ก็ปกติ
เดี๋ยวบูททิ้งเฉยๆอะจับคู่นานเกิน
อ่ะบีซวยบีแซดตอน
ปั่นไทยห้าต่อ
เอ้ยไทยห้านี่
เดี๋ยวไทยหกพี่โจจะมาแล้วต้องรีบปั่นด้วย
โอ้เจ็บ
เสียบูทไปฟรีสิบนาทีไม่ได้
ไทยไทยหกไทยหกเทียสิบเอ็ดใช่ไหม
อะไรเลย ใช่ มาต่อสายหน้าเนี่ย
อ่ะ
ไทยห้าไทยหก
ไทยหกไงไทยหก
ดูดิไม่ใช่เซิร์ฟมันดีอยู่นะเนี่ยมันกีดกันเราละเมื่อกี้
ไทยเจ็ด เป็นเป็นที่รถแหละเออเป็นที่รถ
<laughs> กีดกันกูละ
เป็นรถประเภทเดียวกันเกิน
พันมา ยิงรวมกันเก้าพัน
เสือเป็น tier สิบเอ็ดด้วยมันคนเล่นน้อยมันก็แห
ใช่แล้วไปขวาจะดีไม่ดี
ไอ้สิบเอ็ดมันก็ไปเจอสิบได้แต่มันน่าจะเป็นที่อีกหมวดหนึ่งมันไม่เหมาะสม เพราะหมวดต้องเจอหมวดใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่หมวดมันเจอหมวดหมวดมันขยับไปสิบก็ได้พี่
ฝั่งนี้ นั่นแหละเจอเจอสิบด้วยแต่อีกฝั่งหนึ่งหมวดอีกฝั่ง
อาจจะอยู่สิบ
tier สิบเอ็ดอ่ะมันต้องเอาประเภท
หนึ่งมันหาคู่ไม่ได้
tier สิบเอ็ดอ่ะมันต้องเอาประเภทรถที่เหมือนเรา มาใส่ต่อให้ไม่มีไม่มี platoon ก็ได้ไม่เป็นไรแต่มันต้องเอาประเภทรถเหมือนเรามาใส่ไม่งั้นมันก็ไม่ได้อ่ะ มันจะไปเอาประเภทรถพวก tier สิบมาวัดกับ tier สิบเอ็ดมันก็เหี้ยหมดอ่ะ สิบแปดศูนย์สามแม่งยิงชิบหายหมด
หาคู่ไม่ได้ทีนี้อย่างนี้แสดงว่า tier สิบเอ็ดไม่มีคนเล่นนะดิถึงจับคู่ไม่ได้
มี
มันมันมีแต่ว่ามันไม่ใช่มัน
คนอื่นเล่น tier สิบกัน
ประเภทมันไม่ได้กัน
ประเภทรถมันไม่ตรง
แล้วเราเป็น
นั่นแหละคนเล่นเยอะแยะทำไมประเภทรถจะไม่มี
เราเป็น platoon ไปด้วยไง เป็น platoon ไปด้วยถ้า platoon เราคะคะมันอาจจะได้อยู่ห้องเมื่อกี้
ณตอนนี้
sniper คันนึง
พวกรับรถได้แค่ tier สิบพวกเล่นแค่ tier สิบกันอยู่บึ้มบึ้ม ขึ้นดีไหมเนี่ย
มันก็จะพยายามปั่น
ลองรถใหม่กันอยู่เออ
น่าจะขึ้นแล้วขึ้นตอนนี้พี่
ลองรถเจสิบใหม่กันอยู่
ไม่ทันแล้ว
เออพูดละ
ยิงยิงแม่งดีสัก เดี๋ยวสู้เอง
ธีรศักดิ์กูเหลืออยู่จิ้งเดียว คนไทยดิอ้าวมามึงกูมีแรงกระเตื้องแล้ว
อ่า
เฮ้ยเอ้ยเหลือไว้ทำเหี้ยอะไรยี่สิบเก้าเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมทำไมต้องโฟกัสคนไทยอะครับ
ยิงหน้ามึงเละนะ
อ้าวทำไมอ่ะ มันจะโฟกัสกูเลย
คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
ใช่คนไทยทำไมกูก็จะยิงคนไทยไม่ได้ไง
จอดคิดเสือกชิบหายเลย
อย่างเงี้ยเด้งว่ะ
จบนะอีดอก
ล่าสุด
ไปฆ่ามึงนะ ยิ่งบ้าบ้า
อะไร คันเท่าบ้านไปยิงไปยิงคันอื่น
สายห้าม
ของมึงแล้วกัน
ไอสัตว์ไม่เลิก
โอ้เจ็ดพันห้าแล้วผ่านเลยผ่านไม่ได้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว
พันห้าก็มีโอกาสผ่านอยู่
จี ทีวีต้องเอาแล้วแหละ
แจ้งก่อนว่าน่าจะเสิร์ฟเสิร์ฟหน้าพี่บินนะ
มาเดไอสัตว์เลือดกูเป็นล้าน ไม่ต้องมาแคร์มันไหม โง่
อาจจะตายก่อนใช่ไหม
เออ
โอ้ตัว
ดูนามสกุลมันนั่นน่ะที
กันกู จับไปแล้ว
เอช แบงบอกมึงบ้าเปล่า ที เอช อีกคันนึง
ไม่เข้าชิบหาย เออเออ
What the fuck อันไงยักยักยิงได้ยิงเข้าอัน
เอา
ง่ายๆขี้
เอาตรงไหนมาเด้งวะหันข้างให้เต็มเต็มวะลูกเอพี
ๆลูกมันดรอปลงพื้นนะพี่
จอนเสือก
เอ้ยไม่ใช่ลูกเอพี ไทยห้ามเป็นลูกลูกอะไรนะ
ยิงไม่ได้นะจอน
ก็ชิก็โหลแล้วกูขึ้นมาทำไมวะเนี่ยพี่นัทกูไปอยู่ละ
เออ เก้าพัน
ต้องมาแต่แรกเออถ้ามาแต่แรกก็ได้อยู่
ไม่ไม่
ต้องได้แล้วแหละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เก้าพัน
เอาแล้ววะ เริ่มแล้ววะกู เริ่มเออเออเออไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันละวันเนี้ย
จอนเสือก
จอนแม่
นี่ไง
อีก
งเสิร์ฟอย่างเดียว
เลือดเป็นหมื่นไง ไม่ผมเข้าใจว่าพี่นัทรอดอยู่
เฮ้ยเขาบัฟมาไม่ใช่เหรอ
ไอ้เฮียกูนึกเข้าใจว่าพี่นัทยังอยู่ กูก็ไปดีเมื่อกี้ นัทกูโดนอะไรบ้างไม่รู้เนี่ย
โดนละทิ้ง
โดนดีบีบีไฟไหม้ใช่ไหมเมื่อกี้
แม่งเดินเข้ามาซะขนาดนั้น เฮียนี่แม่งก็หลอยอยู่แม่งรูแล้วนะ
ไอ้สู้มันแบ็ค จะไปยอม
ได้
เอ
เอ้าติด
อปืนคมคม
มันมึนอยู่
หัว
จอมันลงแต่ฝั่งเรา
รีบหลบนะ
จอเรามันไม่ลง
รีบหลบตายจอนนะ
เขาเลย
มึงดู เอส เจ็ด กูเนี่ยเพิ่งรับรถมาเมื่อวานเอาดิ
ทำใจพี่มันอยู่ฝั่งเราก็เฮียไปแค่นั้นแหละยังก็ดีหน่อยว่ามันไม่แย่งเรายิง
ใช่ ฝั่งนี้แม่งขึ้นช้ากว่าจริง
อยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็ยิงมันแค่นั้นแหละ
มันไม่แย่งเรายิงไม่พอมันไม่ช่วยเราแทงด้วยดิเรื่องของเรื่อง
เออแต่ถ้ามันแอบก็ทำใจแค่นั้น
เอามาแล้วคนไทยมาแล้ว เอามันหัวบินเลย
<laughs> ด่าไปมันก็ไม่ได้สำนึกเฮียอะไรหรอก
อ่า
เหี้ยเผลอๆไม่ไม่อ่านแชทเลยพวกเนี้ย
แล้วดูมันกองกันอยู่ดิอยู่เลนหนึ่งสองสามอยู่เลนโน้นหมด
<laughs>
ไหลแล้วมันไหลแล้วมันหิวแล้วมันหิวแล้ว
แล้วอย่างนี้ มัน เอาอะ อันนี้ติ้งละติ้งอย่างนี้
เดี๋ยวรอมายิง ไม่ผมกลับไปลูกไอพีโดนหลัง
จอนจอนยิง
ตูดมาแล้วตูดมาแล้วแบงค์
อืม เอาไปเยอะละ
รับจอนไปไปทอย ไม่ได้ไม่ได้
ยิงแม่งให้หัวขาดทีนี้
จิก จิกหัว
เออ
เออคนไทยก่อนคนอื่นค่อยว่ากัน
เออจิกหัวคม
<laughs>
เลือดน้อยอย่าไปเอา
อ้าวนั่นคนไทยเหรอไม่รู้
เอ้ยผ่านแล้วเนี่ย
ก็ดูนามสกุลมันหลามาขนาดนั้น
ไม่ผมเปิดแค่ชื่อ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผมไม่ได้สนไม่สนชื่อด้วยชื่อผู้เล่นด้วยซ้ำผมมาดูแค่ชื่อ
คันแรก
ดูผู้
เก้าพัน
ชื่อ
เล่น
เก้า
รถอย่างเดียว
ดีเออเราดู
ๆโจคันไหนไปยิง
ดี บี วี พี่
อ๋อซีดีใช่ไหม สายซุ่มยิง
เก้าพันเก้า
ภารกิจที่เท่าไหร่แล้วพี่โจ
ครับพี่ เอ่อข้อที่ข้อที่
ดาวแบกเหรอ
นิกวยนิกกี้
สิบห้าดาวแบก
คุ้มไหมล่ะ
โอ้เข้ามาแล้วว่าขอโทษที
กดเมาส์มาให้ยิงกันที่สามคนอ่ะ
จริงเลย
แต่ห้ายิงแล้วบอกด้วยนะ
โอ้ ไอ้สัตว์ กูยิงเข้ามันมุมมันได้ไง
แล้วพี่โจ้หมดกับใครมันต้องหมดหมดเจอหมดด้วยถึงจะกดเจอง่าย
เล่น ใช่ใช่ใช่ผมเล่นคนเดียว
มาอยู่ทีมเดียวกันหรอก
เล่นกับเพื่อนเดี๋ยวแย่งกันยิงเดี๋ยวมันเคืองกันอีก
มึงก็ค้ำไปเอ็ด ค้ำไปเกโนมิเนอร์
ไม่ทันเขาก็บอกบอกมา
ต้องหมดหมด
เอ้า
ไม่งัดชนะกู
เจอหมดถึงจะเจอกันง่าย
เล่นกับพี่แท็กเหรอพี่แท็ก
ยิงไม่ทัน
เล่นคนเดียวเจอยาก
แม่งก็วิ่งไปตายก่อนทุกทีเฮีย
โอ้ ตายแล้วพูดไปเรื่อย
อุ้ยพันหนึ่งโดนเหี้ย
ยิงยิงไม่ทันผมก็พูดไปเถอะ
โจมาเล่นกับผมก็ได้พี่โจมาเล่นป่ะ
ผมอยู่ในห้องเล่นเล่นเล่น
มี
ใจห้าเปล่า
มีสิวแม่มึงอ่ะไอสัตว์ยิงสิวกูจังกูยิงกลับมึง
แท็กแท็ก
ผมรอพี่นะ
จะล็อกกู
แท็กแท็กเดินเลยเดินเลยเดินเลยเลย
อู้อู้อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนัดนะ ผมเห็นในคลิปมัดเหมือนกันไม่ได้มันต้องมีคลิปมัดคันเดียวในเกม
โอ้ ทำหมาแม่งก็ ยาว เนื้อกูเนื้อแล้วอีกยี่อ่ะ
เอาเอาประมาณเดือนสิบเอ็ดน้อยเนาะ
ไม่มีที่ยิงโว้ย สิบเอ็ดยิงแม่งไม่ได้เลย
เอ้าเหี้ย
โอ้สิบเอ็ดมันจือสิวมันก็ง่าย
สิบเอ็ดสิวใหญ่กว่าเทียสิบอีกนะ
บอกกูจะ โอ้ย
แล้วเทียสิบเอ็ดมาแม่งเสือกทำมากากเลยไอ้เหี้ย
หยับยาก
เออ
คาโน
เทียสิบยัง
เออลืมบอกคาโนนมันแพ้ ดับเบิลยู แซด นะจ๊ะเนี่ยคุยกันได้เยอะ โอ้ยแค่ปืนมันไม่อำนวยให้นิดหน่อยปัญหานะ
มันไม่ได้แพ้คันไหนหรอกมึงก็ให้รถคันอื่นมันเจาะเท่า ดับเบิลยู แซด ลองดูดิ
ไอ้แล้วมันโอ้ยเวนเข็นมา ว่าแล้วยิงไม่ได้
ติดปืน
ไม่น่ายิงเข้าก็ยิงเข้าจอเยอะ
อ่ะพอจะมาตรงนี้ปุ๊บไอ้นี่มาอีกเจ็ดเอ็ด
อืม
เอาบอกสองตัวบาทนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวไอ้สัตว์
ไม่สนนะไอ้
เฮ้ยแบนมาให้เจ็ดเอ็ด
ผมว่าพี่แจ็คเดินพี่แจ็คเดินไป
ปืนยิง
เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ยนี่
นัดขึ้น
คาโนยิงไปแล้ว โหลดอยู่
ไม่ทัน <laughs>
เอาดิ เอาดิ ขอนัดเดียวพอ เอาดิมึง
มันไม่ออกอะดิ
มาดิมึงออกมาดิไอ้สัตว์มึงเนี่ยเมื่อกี้
มาดิ สองหนึ่งล็อกสองก็คุ้มอยู่อะ
นี่ งอดิ
ไอ้เหี้ยผมจะโดนบังพี่นัทด้วยนะ
ก็มีอีกนิดหน่อยนิดนึง
ดีนะไม่มีจอนะมีจอโดนนวดนะ
ไม่เป็นไรใช่ป่ะ แม่งอีกดิโอเฮดอี
บ้านบ้านเหมือนแตกนะ
มัน กลับไม่ได้แล้วมาแล้ว
ไหนสตีฟคนเดียวเอาอยู่
นี่ เอช อี ยิงไม่เข้าเลย <laughs>
ใครกูยิงเวท
เออ ยิงเข้าได้ไงวะ
จุก
เป็นมึงกล้าๆอะไรสองตัวบัตร
เออเอาป่ะเอาป่ะ
ฮะ
เอาป่ะ
กล้าๆหน่อย
ถ้ามึงต้องพีคเยอะ
กล้าๆเลย <laughs> มันไม่ออกมันไม่เอาหรอก
ปัญญายิงแม่ง
อะไรอีแซดจะจูบปากสองหกแปดอยู่แล้วนะ
ไม่รู้กูโหลดอะ
กล้าว่า บอกยิงแค่นั้นแหละ
ออกมาดิ
มันจะออกมาขึ้นจับขึ้นจับพอดี
ออกไม่ได้มันก็ไม่หนีไปไม่หนีไปทางอื่นเนาะ
มันลงได้นะฝั่งมัน
ลงได้เออไปเล่นฝั่งนู้นลงไปเล่นตรงกลาง
มันลงแล้วไปตั้งใหม่เลยขึ้นหน้าบ้านก็ได้นะ
น่าจะน่าจะได้ยิงนะ
สองตัวเนี่ยถ้ามันฉลาดอ่ะมันจะลงไป
มารออยู่นั่นไม่ได้ยิงนะรอทำไม
เอ อไอ้เหี้ย
ผมรอมันขึ้นสูง่
แม ง
มา
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
แนทไปแล้ว
จบ
แนท มาไปยังวะ
ขับเป็นลูกเอเชีย แม่งกูเป็นลูก เหี้ย
เยอะไอ้เหี้ย
อืมยิงใส่โนนแทน
เพื่อนคำเยอะนะแท็กเดินไปใส่มันเลยสองตัวน่ะ
ไปแล้ว
ก็
เพื่อนตามไปแล้ว
เพื่อนคำให้อยู่
ไปแล้วแต่ตัวหนึ่ง ไม่ไปแล้ว
เรื่องไอ้สัส
หนีแล้วมันโดดลงไปแล้ว
เจอไทยห้ากูเอามัน กูจะยิงพี่แล้วตอนนี้
ไปแล้วไปแล้วมั้ง
จะแดกพี่แล้วตอนนี้
ยังอยู่ยังอยู่ หอบินไปตูม
ได้ห้าร้อยนี่นะ
ใครหาไปเลย ไอ้เหี้ยลืมดูว่ามันมี เอฟ อี เหี้ย
เอ้า
เดินหน้าเลี้ยวขวาไปหามันแท็ก เอามันไม่หนีมันไม่ลงเหรอ
เออ
ไม่เด้ง
จะตายไหมเนี่ย
กูกระบ้าตายรถกูไม่เห็นมันเด้งอย่างนี้วะ
เล่นหัวไม่ได้ก็ไปเล่นที่อื่นดิไอ้สัส
ไอสัตว์
เอ้าปืน
ไอเหี้ยนี่แคนเหี้ยนี่อีกแล้ว
ดวงมันดีวะดวงมันดีวะ
ตั้งแต่แคนเจ็ดเจ็ดละ ไอสัตว์เด้ง
ดวงมันดีดวงมันดี
แล้วไม่คือถ้าที่เหลือตามมามันก็ยิงให้ผมได้ผมจะดันต่อได้อยู่มันดันต่อไม่ได้ไงมันต้องเคลียร์ก่อนไง
เอ้า
ไม่ต้องเบี่ยงขวาไปไม่ให้ช่องนั้นมันยิงอ่ะ
จะไปนั่นแหละเนี่ยลืมดูเอฟพีโดนไปพันสองกันดิ
มาก็โดนอีลอย
ไม่ก็คำมันตามมามีคนมาตามยิงให้หรือว่าเรายิงไม่เด้งอ่ะมันก็ไปต่อตรงนี้ได้นี่พี่ ตรงเนี้ยได้กว่าไง มาขวามัน มันก็ต้องมาพยายามเล่นแบบอีร้อยขวา
คันเลยครับ เปลี่ยนคัน
นี่ตรง อี ห้า มันก็ยิงให้ได้เมื่อกี้เสือกโง่
ตอนแรกว่าจะเลือกไปยิงแซดนั่นแหละ
ตรงเนี้ยยิงให้ได้เนี่ยพี่ต้อมเห็นไหมไม่ยิงให้ไอ้เหี้ย วายไหมเนี่ย มันมามัวจ้อจ้องกับไอ้คันนี้อยู่นี่แหละหน้าตัวเองเนี่ยมันยิงกันไม่ได้แต่ที่จะ
รอเพื่อนมันรอเพื่อนตายก่อนมันถึงเห็น ปกติเกม
ไม่มันความคิดมันอ่ะคือถ้ามันไปยิงช่วยผมทางโน้นอ่ะมันจะโดนพีคยิงมันเลยไม่ยิง มันเนี่ยจะเก็บปืนไว้ยิงหน้ามันเนี่ย
ไอ้เหี้ยสองเกมจะผ่านเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เพราะว่าถ้ามันยิงไอ้ คันคันหน้า
กิวยิงเจ็ดพันอีกแล้ว
โอ้ยมึงชนกูตอนจะยิงนี่นะไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้คนเกิน
เนี่ยอีกสองพันยิงไหม
เล่น
โอ้ปืนดีมีคุณภาพชิคเก้นเท่านั้น
ไปเล่น ดูไรห้ากูไปละยิงเอเด้ง
เออเจ็ดพันแปด
โอ้โหไอ้เหี้ยแรงตรงนั้นแม่งไปข้างบนตลอด
นัด นัดแรกได้ห้าร้อยโคตรเสียเปรียบเลยนัดแรกได้ห้าร้อย
ไอ้เวน
มีที่ไหน
น่ารักจัง
โคตรโวย
แล้วภารกิจ damage ช่วงนี้
เจ็ดร้อยแปดร้อยไม่ออก
จัดจับ damage
อ๋อไอ้เหี้ยลายรอบตายห่าหมดแล้วเหรอ
แบ่งไปเล่นทางไหนวะเนี่ย
ช่วยอะไรวะเนี่ยทีมกู
ปวดเขา
ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รอ
ไป
เอาวะแมปแมปวิชาวิก้ามาแล้ววะ
กู ไอ้แฉเอ้ยกูไม่มีที่ หูดาวหรอกแมปเพียเนี่ย
โอ้ย